คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกครอบครัว 45 OVR ทุกๆท่านครับผมก็วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอนะสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิป VIP เฉลยนะครับ ประจำวันที่ 20 เดือน 8 นะครับ 64 คนที่จะได้ดูคลิปนี้เนี่ยสำหรับกลุ่ม VIP เท่านั้นนะครับ และตอนนี้เนี่ยทาง 45 นาทีเนี่ยมีการเปิดบริการรูปแบบใหม่แล้วนะครับ ครอบคลุมผู้ที่ต้องการที่จะซื้อรายวันแล้วนะครับ คือเราจะซื้อวันไหนก็ได้พร้อมอะไรเราก็ซื้อวันนั้นนะครับ เพียงในราคาแค่ 15 บาทต่อวันเท่านั้นครับ ไม่จำเป็นต้องเข้ากลุ่ม VIP ก็ได้นะ และทางเราเนี่ยจะต้อง ได้คัดคู่ที่ดีที่สุดเนี่ยจำนวน 5 คู่ต่อวันนะครับ เช่น VIP 1 2 3 และพี่เสือเนี่ย ที่มีผลงานที่ดีที่สุดนะในกลุ่มนะอันดับ 1 และอันดับ 2 นะครับ และ ขณะนี้เนี่ยทางเราเนี่ยได้เปิดระบบทดลองซื้อขายผ่านทางแอดมินแล้วนะครับ คือเราสามารถซื้อได้เลยนะครับ และในเดือนตุลาคมที่จะถึงเร็วๆนี้เนี่ยก็สามารถเข้าใช้หน้าเว็บไซต์ได้แล้วนะครับ สามารถฝากเงินผ่านหน้าเว็บเพื่อซื้อสื่อแล้วนะครับ วันไหนที่เราไม่ใช้เนี่ยก็ไม่ต้องเสียอะไรนะครับ พร้อมใช้วันไหนเราก็ค่อยกดซื้อวันนั้นนะครับ และเมื่อเว็บไซต์เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ยทางเราเนี่ยจะมาแนะนำการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้ก็ สมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อผ่านทางแอดมินได้แล้วนะครับ ใครสนใจก็แอดไปเลยนะครับ @over168 @over168 ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้นะขอไป ฟุตบอลเอสโตเนีย D2 นะครับเตะเวลา 2 ทุ่มนะครับ คู่ระหว่างทีม FC เอลวาเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนปานู JK นะครับเริ่มต้นกันเลยนะ ก็เจ้าบ้านเนี่ยเตะไปทั้งหมด 16 นัดนะครับ ชนะ 4 ไม่เสมอเลยแล้วก็แพ้ไปถึง 12 นะ กดประตูใส่คู่แข่งไปถึง 23 ลูกเลยนะครับ แล้วก็เสีย ให้คู่แข่งเนี่ย 38 ลูกนะครับ เก็บคะแนนได้ 12 คะแนนเนี่ย รั้งอันดับ 8 นะครับ ถือว่าสภาพทีมของทีมเจ้าบ้านเนี่ย 3 วันดี 4 วันไข้เลยนะครับ ส่วนทีมเยือนเนี่ยเตะไปทั้งหมด 15 นัดนะครับ ชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 8 กดประตูคู่แข่งถึง 20 ลูก แล้วก็เสียประตูถึง 31 ลูกนะครับ เก็บคะแนนได้ 19 คะแนน รั้งอันดับ 7 นะครับ ก็ ฟอร์มของทีมเยือนเนี่ยก็ 3 วันดี 4 วันไข้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนสถิติ เจ้าบ้านเนี่ยของปีนี้เนี่ยเล่นในบ้านไปทั้งหมด 9 นัดเลยนะ ชนะไป 4 ไม่เสมอเลยแล้วก็แพ้ไป 5 กดคู่แข่งไปถึง 19 ลูก แล้วก็เสียประตูให้คู่แข่งถึง 23 ลูก ถือว่าเวลาเฝ้ารังเนี่ยมักจะทำประตูคู่แข่งได้สม่ำเสมอนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้าน ส่วนทีมเยือนเนี่ยออกนอกบ้านปีนี้ทั้งหมด 8 นัดนะ ชนะ 3 ไม่เสมอเลยแพ้ 5 กดประตูไปแค่ 10 ลูก เสียถึง 22 ลูก ซึ่งปานูเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่าออกไปเยือนทีไรเนี่ยมักจะออกผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับ แล้วก็จะเสียประตูเนี่ยง่ายมากๆ เวลาออกไปเยือนเนี่ย ส่วนสถิติคู่นี้เนี่ยเจอกันไปทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ ตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปี 2021 เนี่ยเป็น FC เอวาเนี่ยชนะไป 2 ครั้งนะครับ แล้วก็แพ้ไป 2 ครั้ง และ FC เอวาเนี่ยกดประตูใส่ปานูเนี่ย JK เนี่ยถึง 10 ลูกเลยนะ แล้วก็เสียประตูให้ปานู JK ถึง 7 ลูก และประตูรวมเนี่ยเวลา 2 ทีมนี้เจอกันเมื่อไหร่เนี่ยมีขั้นต่ำ2ลูกขึ้นทุกนัดนะครับ และมีสกอร์ในครึ่งแรกทั้งหมด 4 นัดเองนะที่เจอกันล่าสุดเนี่ยและ 1 นัดล่าสุดเนี่ย ที่เจ้าบ้านเปิดบ้านรับการมาเยือนปานูเนี่ยก็เอาชนะไปได้นะครับ นัดวันนั้นเนี่ยชนะไป4-2นะครับแต่ว่าเรทราคาอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับเป็นฝ่ายเจ้าบ้านต่อ และราคาเริ่มต้นวันนี้เปิดมาให้ปานู JK เนี่ยมาต่อเจ้าบ้านราคาปปนะครับจ่ายน้ำ 0.83 ให้รองทีมเจ้าบ้านจ่ายน้ำ 0.98 ส่วนราคาสูงเนี่ยเปิดมาที่ 3 ลูกควบนะครับจ่ายสูง 0.90 จ่ายต่ำ 0.90 ส่วนราคาพูเนี่ยให้เจ้าบ้านชนะ 2.55 และพูเสมออยู่ที่ 3.75 และให้พูปานูชนะ 2.20 ซึ่งถ้ามองจากราคาพูตรงนี้นะครับเจ้าเนี่ยให้ความสำคัญกับปานู JK นะครับแต่ไม่ได้บ่งบอกว่าจะชนะนะครับเพราะว่า ราคาพูเนี่ยซึ่งกับการจ่ายแบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ชนะได้ยากมากๆนะกับการจ่ายค่าน้ำแบบนี้ บอกเลยว่าราคาพูที่เปิดมาครั้งแรกเนี่ยมันยังก้ำกึ่งนะครับผมมองว่าไม่ใช่งานง่ายสำหรับปานู JK ที่จะบุกไปชนะเจ้าบ้านได้นะ และราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ยกลับพลิกแพงมาแล้วให้เจ้าบ้านมาต่อแทนแล้วนะครับให้ FC เอวาเนี่ย มาต่อปปนะ จ่ายน้ำ 0.95 ให้รองปานูเนี่ยจ่ายน้ำ 0.85 ส่วนราคาสูงเนี่ยคงที่อยู่ที่ 3 ลูกควบนะครับจ่ายสูง 0.90 จ่ายต่ำ 0.90 เหมือนเดิมและราคาพูเนี่ย ให้เจ้าบ้านกลับมาชนะ 2.05 แล้วนะครับแล้วก็ให้พูเสมออยู่ที่ 3.75 และให้พูหลังบ้านชนะ 2.75 ซึ่งถ้าดูจากราคาพูตรงนี้อีกรอบแล้วนะครับเป็นบอลราคาที่สวิงนะครับ สวิงลักษณะแบบนี้เนี่ยเจ้าเองอ่ะก็มีความมั่นใจว่าจะต้องเกิดสกอร์กันอย่างแน่นอนและเจ้าเนี่ยกลับให้ความสำคัญกับ FC เอวานะครับแต่ลักษณะราคาพูที่สวิงแบบนี้เนี่ย ผมมองนะว่าเจ้าเองก็ไม่ได้ละทิ้งปานู JK เลยนะครับเพราะว่าลักษณะของราคาเนี่ยมันไม่ค่อยจะห่างกันเท่าไหร่และดีไม่ดีเนี่ยราคาที่สวิงเนี่ยอาจจะมาออกแนวแบบหลอกก็ได้นะครับเพราะสัปดาห์ก่อนๆเนี่ยพวกราคาสวิงเนี่ยคือพลิกล็อกกันหมดนะครับผมบอกเลย ซึ่งถ้ามองจาก2ทีมนี้แล้วเนี่ย เกรดของ2ทีมนี้เนี่ยก็อยู่ในระดับที่เท่าๆกันนะครับคือประมาณว่ารู้ทันกันตลอดผมมองว่าเกมนัดนี้จะต้องเป็นเกมที่เปิดกันมันอย่างแน่นอนเลยครับ ซึ่งผมก็มองว่านะนัดนี้นะผมมองว่าอยู่ที่ว่าฝั่งไหนจะคมกว่าเท่านั้นเองนะครับแต่ผมมองว่าการลุ้นประตูและเสียประตูเนี่ยจะต้องมีให้เห็นทั้งสองฝั่งครับและดีไม่ดีเนี่ยเรทราคาที่ออกมาเนี่ย อาจจะออกสูงเต็มเวลาก็เป็นไปได้ด้วยนะครับและราคาสกอร์สูงแรกวันนี้เปิดมาลูกควบนะจ่ายสูง 0.79 ให้รอง 1.0 นะครับส่วนราคาพูเสมอครึ่งแรกวันนี้จ่ายมา 2.30 ให้ภูเจ้าบ้านชนะครึ่งแรกอยู่ที่ 2.58 และให้ภูหลังบ้านชนะครึ่งแรกอยู่ที่ 3.36 และแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยเป็นฝ่ายเจ้าบ้านมาต่อเสมอนะครับจ่ายน้ำ 0.68 ให้รองหลังบ้าน 2.14 นะครับ ส่วน 6 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเนี่ยก็ชนะ 1 นะก็ไม่เสมอเลยแพ้ไป 5 กดคู่แข่งไปแค่ 7 ลูกแต่ว่าเสียถึง 13 ลูกเลยส่วนหลังบ้านเนี่ย 6 นัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะ 3 ไม่เสมอเหมือนกันแพ้ไป 3 กดประตูคู่แข่งมาถึง 8 ลูกแล้วก็เสียถึง 8 ลูกนะครับค่าเฉลี่ยของ FC เอวาเนี่ย 5 นัดหลังสุดเนี่ยยิงประตูคู่แข่งได้ 1.8 ลูกนะครับแล้วก็เสียประตูให้คู่แข่งเนี่ยอยู่ที่ 2.2 ลูกเลยนะครับและค่าเฉลี่ยของปานู JK เนี่ย 5 นัดหลังสุดเนี่ย ยิงประตูคู่แข่ง 1.6 นะครับเสียประตูให้คู่แข่ง 1.2 ลูกเลยนะครับคือ 2 ทีมนี้เนี่ย เป็นทีมที่ว่ายิงกันได้ทั้ง2ทีมนั่นแหละยิงกันได้แล้วก็เสียประตูกันได้นะคือเป็นทีมที่ว่ายิงได้เสียง่ายประมาณนั้นนะครับ2ทีมนี้เนี่ยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมวิเคราะห์มานะครับเจ้าบ้านเนี่ยจากที่เป็นรองราคาแล้วอยู่ๆมาเป็นฝ่ายต่อของราคาปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าเจ้าอ่ะให้ความสำคัญกันทั้ง2ทีมนั่นแหละคือเจ้าไม่ได้ละทิ้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ผมมองนะเหมือนจะออกแนวบอลสามหน้าไม่รู้ ว่าบอลคู่นี้จะไปออกฝั่งไหนอ่ะซึ่งผมมองว่าจะต้องมีประตูให้เห็นนะครับเกมเนี่ยน่าจะต้องเปิดตั้งแต่ต้นเกมอย่างแน่นอนและราคาสูงต่ำเนี่ย มันเป็นตัวชี้วัดอะไรหลายๆอย่างนะสำหรับเกมนี้นะครับและสถิติของ2ทีมนี้เนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยทั้ง2ทีมเนี่ยมีประตูกันครึ่งแรกตลอดซึ่งผมมองว่า เราจะต้อง มี2ประตูต่ำๆอย่างน้อยให้เราได้เห็นอย่างแน่นอนครับก็สำหรับวันนี้นะไปสกอร์สูงครึ่งแรก FC เอวานะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนปานู JK เตะเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ ถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยตามกระแทกครึ่งหลังทันทีส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ @45over นะครับ @45over ส่วนใครที่สนใจทัศนะรายวันเนี่ยก็แอดมาได้เลยครับ @over168 @over168 นะครับก็สุดท้ายนี้นะ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ